คุณปู่มีปัญหาสุขภาพยังไงบ้างคะ
เพลียง่ายอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
ตื่นมาจะมึนศีรษะนิดๆผมก็ทานวันเว้นวันมันก็หลับลึกดีขึ้นนะแล้วก็เช้าก็ไม่เพลียประมาณ10 วันน่ะก็เริ่มเห็นผลมันก็ดีอ่ะก็เห็นผลนะภูมิแพ้ก็ดีขึ้นน้ำมูกที่เคยมีบ่อยๆอ่ะมันก็คือกว่าจะกลับมาเป็นเนี่ยมันยืดไปแต่ก่อนอาจจะ3
ค่ะ
วันทีอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็เบาการตอบสนองเรื่องภูมิแพ้นะมันเห็นชัดเจน
รีวิวแบบย่อก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังรีวิวแบบเต็มกันเลยค่ะ
พอคุณย่าทานแล้วแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะคุณปู่ซึ่งแบบดูแลใกล้ชิดกับคุณย่าเนาะก็ไปทานด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
คุณปู่เนี่ยนะเขา
ค่ะ
เป็นนักเขาน่าสงสารตอนกลางวันเนี่ยเราก็จะดูซีรีส์
<laughs> ค่ะ
ดู กีฬาเพราะนี่เป็นคนติดกีฬาแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูกลางวันนะเราก็จะดูโทรทัศน์นะเขาก็ไม่ได้ดูไง
ค่ะค่ะ ค่ะ
เออ ที่เขาต้องมาดูตอนที่เราเข้านอนแล้ว
อ๋อก็คือรอคุณย่าดูเสร็จใช่ไหมคะอ่าดูต่อต่อคิวต่อคิว
เออ รอเพราะเรา นอนอ่ะ2 ทุ่มอ่ะเราเตรียมตัวนอนแล้ว
ค่ะ
พอเราเข้านอนอ่ะเขาก็เตรียมของเขาเขาก็ได้ดูของเขาอ่ะตอนเรานอนแล้วก็จะร่วม3 ทุ่มแล้ว
<laughs> ค่ะ
เพราะว่า เราพอเราเข้านอน2 ทุ่มปุ๊บเขาก็ต้องเก็บนู่นเก็บนี่ใช่ป่ะ
อืมค่ะ
เขาจะได้ดูเขาจะนั่งดูของเขาเองอ่ะ นั่งกินข้าวไปด้วยดูไปด้วยอ่ะก็ต้อง 3 ทุ่มแล้วเขาก็นอนนอนดึกเลยทีนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่เขาก็เลยเอามาทานมั่งเขาก็แข็งแรงนะเขาแข็งแรงเขา ดูต้นไม้เขานี่อยู่ต่างจังหวัดไง
ค่ะ
เขาดูต้นไม้ตัดใบไม้ตัดหญ้า
อืมค่ะ
ตัดหญ้าเขาก็เขาแข็งแรงอะค่ะ ต้องให้แข็งแรงเราก็ดู
อืม ก็คือเหมือนทานบำรุงใช่ไหมคะ
ใช่ก็ทานบำรุง
อืม ค่ะ
เออเธอเธออะไรเดี๋ยวคุยกับแฟนไหมล่ะ
ได้ค่ะคุณปู่สะดวกไหมคะถ้าคุณปู่สะดวกเดี๋ยวหนูคุยกับคุณปู่ก็ได้
เออเขาก็บอกว่าเขา แต่เขาไม่ได้ใส่เสื้อนะ
ไม่ได้ใส่เสื้อเอายังไงดี
เดี๋ยวกันนะ
เขาฟังแต่เสียงได้ไหม
ได้แต่เสียงใช่ไหมก็เป็นหน้าคุณย่าอย่างนี้ใช่ไหมคะได้จริงจริงๆก็ได้นะคะเดี๋ยวลองดูลองดู
เออแล้ว
น่าจะได้อันนี้ก็คือโอ้ย
เอาไหน
นะ
คุณปู่สวัสดีค่ะ
โอเคไหม
ได้ค่ะคุณปู่โอเคคุณปู่สวัสดีนะคะ
ครับ
ค่ะคุณปู่ขาอันนี้คอคุณย่าทานเองเนาะแล้วก็คุณแบบคุณย่าแข็งแรงและคุณปู่ก็เลยทานบ้างอันนี้คุณปู่ค่ะคุณปู่อายุเท่าไหร่คะหนูขอถามนิดนึง
69เต็มย่าง 70
หก อ๋อ69ย่าง70แล้วอุ้ยเสียงสดใสสุดๆเลยคุณปู่คุณปู่คะตอนที่คุณปู่จะมาทานในตัว NV7 เนี่ยค่ะคุณปู่ทานมีโรคประจำตัวอะไรไหมหรือว่ามีปัญหาสุขภาพยังไงบ้างคะ
ไม่มีก็แค่แบบเพลียง่ายอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
ตื่นมาจะมึนศีรษะนิด
อ่า ไม่ค่อยสดชื่นใช่ไหมคุณปู่คะ
ๆก็ แล้วก็สดชื่น
อืม
ก็ต้องนอนเยอะหน่อยก็ผมก็ทานวันวันเว้นวัน
ค่ะ อืมค่ะก็ทานกับคุณย่า
เขาก็ทาน 2 เม็ดใช่ไหม
ค่ะ
ยาง2 เม็ด
ค่ะ
เราก็ทานแบบเป็นวัน
ค่ะคุณปู่
ก็ทานไปแล้วมันก็หลับลึกดีขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วก็เช้าก็ไม่เพลียก็ทานวันเว้นวันนะทานวันเว้นวัน
แล้วของคุณ ของคุณปู่ก็คือว่าคุณปู่ทานเพื่อบำรุงร่างกายเนาะอย่างที่คุณปู่เห็นผลชัดเจนได้คืออะไรบ้างอย่างเช่นมีการนอนไหมหรือว่ารู้สึกว่าสดชื่นขึ้นกระปรี้กระเปร่าคือมีส่วนไหนที่คุณปู่สัมผัสได้
ก็ถ้าตื่นเช้าอ่ะตอนก่อนเนี่ยมันจะไม่เฟรช
อา
นะพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยโอเคตอนก่อนทานเนี่ยมันตื่นเช้าคือนอนค่อนข้างดึกเพราะว่าต้องรอรอบ
ค่ะ ต้องต่อคิวต่อคิว
ที่จะไปนั่ง
อืม
ก็มันก็จะเพลียๆแล้วก็มึนศีรษะนิดๆก็ตัวนี้วันเว้นวันก็ทานไปแล้วประมาณ10
ค่ะ
วัน10 วันก็คือ20 วันของการทานใช่ไหมพอหนึ่งมันก็หลับยาวได้
ค่ะอา ค่ะคุณปู่
ตื่นขึ้นมามันก็ไม่เพลีย
ค่ะ
แล้วอาการศีรษะก็หายไป
ค่ะ
ภูมิแพ้ก็ดีขึ้น
อาค่ะเป็นยังไงภูมิแพ้คุณปู่แพ้อะไรคะภูมิแพ้อะไรอากาศเหรอ
แพ้ก็ อากาศเกสรดอกไม้
อ๋อเกสรดอกไม้เป็นยังไงมันมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงคะในเรื่องของภูมิแพ้คุณปู่
ก็มันก็โล่งขึ้นนะ
มันก็โล่ง
มันก็โล่งอาการแพ้มันก็จางลงไปเยอะ
อืมคือมันไม่แพ้ง่ายเท่าเดิมอย่างงี้ไหมคะ อาภูมิสูงขึ้นแล้วเรื่องน้ำมูกหรือว่าเรื่องการแพ้ต่างๆอันนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงคะคุณปู่อธิบายนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่ใช่ น้ำมูกที่เคยมีบ่อยๆอ่ะมันก็คือกว่าจะกลับมาเป็นเนี่ยมันยืดไปแต่ก่อนอาจจะ3 วันทีอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็เบาบางทีแค่เดือนละครั้งอะไรเงี้ย
อืมคือห่างขึ้นใช่ไหมรอบของการอ๋อเมื่อก่อนก็จะเป็นถี่เลยมันรำคาญเนาะคุณปู่เนาะอาช่วงนี้ก็คืออืมดีขึ้นโอ
อ่า ใช่ ส่วน้อื่นๆก็มันก็บอกไม่ได้นะที่ชัดเจนคือตรงนี้เพราะส่วนอื่นร่างกายผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอ่ะ
ค่ะ
การตอบสนองเรื่องภูมิแพ้นะมันเห็นชัดเจน
เห็นอืมค่ะแล้วในส่วนของคุณปู่เองเนี่ยมีส่วนไหนที่แบบรู้สึกว่าของคุณปู่เองนะมีส่วนไหนที่ประทับใจในตัวอาหารเสริม
ของผมนะ
NV7 ตัวนี้บ้างไหมคะ
ในส่วนผมเหรอ
ใช่
ก็นอนดึก
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ไม่เพลีย
ค่ะ
อาการมึนศีรษะที่เคยเป็นบ่อยตอนหลังตื่นนอนเนี่ยมันก็หายไปเลย
ค่ะอา
ตื่นบางทีนอนดึกตื่นเช้าตื่นตี 5เงี้ยอย่างไปวัดเลยก็ต้องตื่นตี 5เงี้ยไปใส่บาตรทำบุญวันพระที่วัดกับย่าเขาเนี่ยแต่ก่อนตื่นโหลเหลเพลียตอนนี้ตื่นดีละ
ค่ะ <chuckles> สดชื่นเลยกระปรี้กระเปร่าเลยเนาะคุณปู่
ใช้ได้
อืมอ
อันืนี้
มค่ะ
ชัดๆนะเพราะผมไม่ได้ผูกขาดอย่างของเขาผมเว้นวันเว้นวัน
ค่ะโอ๊ยขนาดอืมค่ะ
ใช่ไหมก็โอเคก็ ถูกทางอ่ะถูกทางถูก
อุ๊ยขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณปู่คุณย่าโอ้ยยินดีมากๆเลยก็ทั้งคู่ก็แข็งแรงขึ้นด้วยการที่แบบโทรติดตามเนาะทุกครั้งคุณปู่ก็จะรับก่อนเนาะแล้วก็ส่งต่อให้คุณย่าก็ทั้งคู่ก็
ใช้ได้เลย ครับ บอกว่าเขาเป็นคนบริโภคหลัก
เออ
ให้ตอบเองเพราะร่างกายจะบอกว่าเขาเป็นยังไง
ให้ตอบเอง ว่าเป็นยังไงบ้างตัวเขาใช่ไหมคะคุณปู่ดูแลดีมากเลยหนูต้องหาแฟนแบบคุณปู่ละ <laughs> ดูแลคุณย่าดีมากเลยอ่ะอิจฉาคุณย่ามากๆเลยค่ะคุณย่าค่ะ
ครับ ครับ
แต่คนชม
โอ้ยมีเคล็ดลับไหมคะมีเคล็ดลับไหมว่าหาแฟนยังไง
เพราะมันอยู่กันสองคนไงมันก็ต้องดูกันนะเนอะเออมันจะไปทิ้งได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมค่ะ
เออ
ดีมากเลยถ้ามีเคล็ดลับแบบหาแฟนที่ดีแบบคุณปู่บอกด้วยนะคะ <laughs> คุณปู่น่ารักมาก
ทำบุญเยอะๆ
ทำบุญเยอะ
เราก็บอกเราคนแก่นะเราทำบุญเยอะ
ๆค่ะทำบุญเยอะๆโอเคค่ะได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูซื้อของใส่บาตรเลย <laughs> โอ้ยดีมากๆก็สุดท้ายแล้วนะคะหนูก็ขอขอบพระคุณคุณปู่แล้วก็คุณย่าทั้งคู่มากๆเลยนะคะที่วันนี้แบบสละเวลามาบอกเล่าประสบการณ์เนาะหนูก็อยากขออวยพรให้ทั้งคุณปู่แล้วก็คุณย่านะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับหลานๆนานๆเลยนะคะให้คุณย่าแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเลย
ๆค่ะขอบ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีมากๆค่ะคุณย่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูติดตามอาการคุณปู่กับคุณย่าเรื่อยๆนะถ้าหากมีอะไรก็เหมือนเดิมเลยทางไลน์ได้เลยหรือว่าที่เบอร์นี้ได้เลยนะคุณย่าค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้หนูก็ขออนุญาตวางสายเลยนะคุณย่าขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณย่าค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ปู่กับคุณย่าเรื่อยๆนะถ้าหากมีอะไรก็เหมือนเดิมเลยทางไลน์ได้เลยหรือว่าที่เบอร์นี้ได้เลยนะคุณย่าค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้หนูก็ขออนุญาตวางสายเลยนะคุณย่าขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณย่าค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ดูแลสุขภาพแนวธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม มาเป็นครอบครัว NV7 กันนะคะ NV7 ขอให้คุณและคนที่คุณรักสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ